สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาคม 2565 นี้ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะสำเร็จหรือไม่ สิ่งใดบ้างนะคะที่เป็นเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้น และจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไร ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระรามกับนางสีดาค่ะ ตามมาด้วยเทพศุกร์และใบสรุปคือไพ่พระแม่อุมาค่ะ ชุดนี้โดดเด่นในเรื่องของการมีคู่รักที่ดีค่ะ หรือการมีหุ้นส่วนที่ดี การได้ทำในสิ่งที่เรารักทำแล้วมีความสุข ได้เจออะไรที่มันเป็นงานที่ชอบ เป็นคนที่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายในช่วงเดือนนี้ค่ะ และความสำเร็จหลักๆเลยนะคะ มันมาจากความสุขภายในอะค่ะ ได้ทำในสิ่งที่คุณรักทำแล้วมีความสุข และที่สำคัญขยันมุ่งมั่นค่ะ เป็นคนที่แบบบุกบู๊ลุยทุกรูปแบบอะค่ะ จนก่อเกิดความสำเร็จอะค่ะ ไพ่พระรามกับนางสีดาขึ้นเป็นใบแรก ถ้าในเรื่องของอาชีพการงาน ธุรกิจส่วนตัวจะโดดเด่นมากกว่างานประจำค่ะ แต่ถ้าเป็นงานประจำหมายถึงการเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี การได้เจอคนที่สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน การมีความสุขอยู่กับสิ่งที่ทำค่ะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ มันหมายถึงการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายงานบริการต่างๆ งานออนไลน์ทุกรูปแบบ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม เสื้อผ้าหน้าผม อาหารเครื่องดื่ม งานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทุกชนิด วงการบันเทิงนักร้องนักแสดง งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับการขนส่งอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าส่งออกการค้าการขาย แม้กระทั่งขายอาหารก็มีการขนส่งอย่างเงี้ยค่ะ หลากหลายรูปแบบค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเหนื่อยต้องลุยค่ะ ลุยแล้วมีความสุขลุยแล้วประสบความสำเร็จและในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะ ถ้ามีการวางแผนไว้ หรือวางแผนที่จะทำธุรกิจร่วมกับคู่ครองคนรัก หรือมีหุ้นส่วนค่ะ ที่ประสานงานกันไว้แล้วนะคะ สิ่งที่คิดไว้เนี่ยค่ะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินนะคะ ความรู้ความสามารถนะคะนำมาซึ่งความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตที่สุขสบาย มีเงินมากพอสำหรับค่าใช้จ่าย ซื้อข้าวของเครื่องใช้รวมไปถึง ของฟุ่มเฟือยนะคะเทพสุขคืออะไรที่คุณมีความสุขอะมีความสุขกับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้าก็ได้ตามนั้นค่ะมีความสุขกับเรื่องอาหารการกินการเดินทางท่องเที่ยวมีค่าใช้จ่ายสำหรับเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขทุกอย่างเลย บางคนก็มีความสุขกับการได้จับจ่ายใช้สอยดูแลเรื่องข้าวของเครื่องใช้ในเรื่อง ของที่อำนวยความสะดวกให้กับคุณให้กับครอบครัวให้กับคู่รักอย่างเงี้ย ในเรื่องการเงินถือว่ามีการเงินเข้ามาดีค่ะมีการหมุนเวียนที่ดีแต่ก็หาเงินง่ายใช้เงินเก่งเหมือนกันค่ะมีความเชื่อมั่นในการจ่ายเพราะฉะนั้นถ้าคุณบริหารจัดการการเงินดีๆค่ะแบ่งแยกคือเก็บก่อนจ่ายทีหลังมีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้นแต่ถ้ายังจ่ายเงินหมดไปกับความสุขอะค่ะในสิ่งที่คุณต้องการวัตถุสิ่งของหรือการเติมเต็มกับครอบครัวกับคู่รักอย่างเงี้ยอาจจะจ่ายเงินอาจจะแบบจ่ายเงินง่ายเก็บเงินยากหาเงินง่ายจ่ายง่ายด้วยเช่นกันเพราะว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงทำงานเก่งหาเงินเก่งก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเข้ามาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าบริหารจัดการการเงินของคุณเป็นอย่างดีถือว่ามีความมั่นคงค่ะขยันมุ่งมั่นอดทนนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีมากพอสำหรับแบบจับจ่ายใช้สอยเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดคู่แท้ที่หากันเจอค่ะพระรามกับนางสีดา หรือเชื่อว่าใครหลายคนอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วค่ะอาจจะได้เจอคนที่ใช่และ เป็นคู่ที่คุณอยู่ใกล้แล้วมีความสุข เป็นคู่รักที่คุณชื่นชมเขาอะค่ะในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพการงานลักษณะนิสัยบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณแต่ไพ่พระแม่อุมาขี่เสือเนี่ยค่ะตราบใดก็ตามที่สถานะความรักยังไม่ชัดเจนนะคะ อยากให้คุณนะคะใช้ระยะเวลา ในการเลือกในการตัดสินใจเพราะว่าชุดนี้ พลังงานด้านบวกในเรื่องของความรักตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเสน่ห์มีบุคลิกที่เสน่ห์ล้นนะคะคู่ครองคนรักของคุณก็เป็นที่ เขาเรียกว่า มีโอกาสได้เจอคู่ที่ถูกใจคู่ที่ใช่คู่ที่ชอบอะแต่มันยังมีโอกาสเลือกได้มากกว่านี้อีกแล้วถ้าคุณใจร้อนอาจจะตัดสินใจผิดพลาด คือมันหมายความว่ามีโอกาสได้เจอคนหลายคนเข้ามาให้เลือกในเรื่องของความรักและหนึ่งในนั้นมีคู่แท้ แต่ถ้าประมาทตัดสินใจผิดพลาดใจร้อนวู่วาม อาจจะได้เจอคู่เทียมลักษณะนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความรักที่ดีมีมาแล้วค่ะ มีโอกาสได้เจอคู่ที่ดี มีโอกาสได้เจอคนที่แบบเราอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะเป็นคู่ที่ลงตัวค่ะ เป็นคู่ที่มีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกิจร่วมกันในอนาคต สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันได้ ดูแลใส่ใจกันเป็นอย่างดี ถ้าใครมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มันหมายถึงการได้มีคู่ที่ดีค่ะ คู่ที่เป็นกำลังใจให้กันเป็นที่ปรึกษาให้กันนะคะ แล้วก็ได้เจอคู่ที่แบบเป็นคนเก่งอะค่ะ ไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็เผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรค รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส มองเห็นโอกาสในทุกๆวิกฤตอย่างเงี้ยค่ะ มีคู่ที่เก่งแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมคุณ แล้วตัวคุณเองอะค่ะก็ได้รับกำลังใจดีๆจากคู่ครองคนรัก ทำให้ในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าการบริหารจัดการร่วมกัน การได้รับคำแนะนำ ได้รับคำปรึกษาจากคู่ครองคนรักเนี่ยค่ะทำให้คุณมีความสุข เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของคุณ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ เป็นคู่แท้ที่ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ข้อควรระวังคือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการหักโหมทำงานหนัก การมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในเรื่องของความสำเร็จ ทำให้แบบ บางครั้งอาจจะแบบมีอาการปวดหัว มึนงง เวียนศีรษะ พักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่แบบใช้สมองเยอะหรือต้องเดินทางด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหักโหมทำงานหนักก็ให้ระวังในเรื่องของเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ภูมิแพ้อากาศเปลี่ยนเงี้ยค่ะ ไข้หวัดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วค่อนข้างจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ในเรื่องของการเดินทางถ้าเราไม่ประมาทเป็นดีที่สุดค่ะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเราไม่ใจร้อนไม่วู่วาม ก็ขอสรุปว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคม 65 นี้นะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ จะประสบความสำเร็จจากความมุ่งมั่นค่ะ จากความขยัน การได้เจอคู่ที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี การได้เจอคนที่มาส่งเสริมเราอะค่ะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นแล้วก็มีความสุขได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ความสำเร็จไม่ได้มาด้วยความฟุก แต่ว่ามาจากความมุ่งมั่น ความพยายาม ความขยัน ความอดทน นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ คู่แท้ที่หากันเจอนะคะ มีโอกาสได้เจอคู่ที่ถูกใจ ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ชอบในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ